สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ วันนี้ก็ เป็นเย็นของวัน พฤหัสนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เนี่ย ลมแรงมากๆเลยนะคะ ก็เลยจะพามาดู นะคะโรงเรือนว่ายังสภาพดีอยู่ไหมนะคะ จากเท่าที่โบดูอยู่ในแอปของโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้อากาศก็อยู่ที่ประมาณ 23 องศานะคะ แต่ไม่ถึงกับหนาวนะคะ 23 องศา แล้วก็ ความแรงลมนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แต่ว่าลมกรรโชกแรงเนี่ยอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม ซึ่งพวกกล่องนะคะที่มันว่างเปล่านะคะ ก็ ปลิว ไป ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็โรงเรือนเนี่ยดีที่ว่าโบนะไม่ได้ใส่เป็นพลาสติกนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าครั้งก่อนๆเนี่ยที่โบใส่เป็นพลาสติกก็คือโบใช้เป็นผืนเดียวเลยนะคะ ซึ่ง ตัวที่ใช้ตอกตัวที่ใช้ยึดกับโรงเรือนน่ะ มันไม่อยู่นะคะ แล้วก็ ลมแรงมาหรือลมแค่ลมมายังไม่แรงนะคะ มันก็ปลิวแล้วนะคะ ก็คือลมมันเข้ามามันก็อุ้มขึ้นไปทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้โบใส่เป็นแค่สแลนนะคะ ลมก็เลยผ่านได้ก็เลยไม่มีปัญหานะคะ เนี่ย เพราะว่าหลังคาเนี่ยโบฝั่งละ4เมตรนะคะ ฝั่งละ4เมตรเนี่ยสแลนฝั่งละ4เมตรนะคะ ลงมาเนี่ย เพราะว่าโรงเรือนของโบนะมันไม่ใช่โรงเรือนมาตรฐานนะคะคุณผู้ชม มันก็เลยใส่พลาสติกที่ไรนะคะ มันก็พังทุกทีนะคะ ใส่พลาสติกที่ไรมันก็พังทุกทีนะคะ เอาไว้ให้มีตังค์ก่อนนะคะ ค่อยทำโรงเรือนเหล็ก ค่อยทำโรงเรือนที่เป็นมาตรฐานนะคะ คุณผู้ชมมันก็จะได้ไม่มีปัญหาบ่อยๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม เนี่ยโบก็ใช้เป็นแค่เชือกมัดนะคะ อันนี้เป็นแค่เชือกมัด อันนี้ก็ปล่อยลงมามัดเฉพาะตรงที่เป็นมุมนะคะ มัดเฉพาะตรงที่เป็นมุมแล้วพวกเนี้ยก็ปล่อยไว้เลย แล้วก็มัดตัวที่เป็นข้างบนน่ะไว้นะคะ มัดตัวที่เป็นข้างบนไว้กับไม้ มันก็เลย ไม่ปลิวนะคะ ดูสภาพดูลมนะคะ เดี๋ยวถอยออกมาให้ดู อีกนิดนึงนะคะมาดูฝั่งนี้ อาจจะมืดนะคะ มองไม่ค่อยเห็น ตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงลมแบบแรงมากๆเลยนะคะ ดูจากต้นไม้ เอามองไม่เห็น <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะคะคุณผู้ชม6 โมงกว่าๆ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ส่วนความเสียหายของผักก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมก็อาจจะมีฝากล่องที่ปลิวแล้วก็ตัวนี้ไม่รู้ว่า พวกลูกน้องทำหรือเปล่า ลูกน้องสี่ขานะคะอาจจะกระโดดมาเล่นหรือว่าอะไร มาโดนหรือเปล่านะคะแตกไปฝาหนึ่งนะคะตัวนี้ก็ปลิวไปเนี่ยโบเป็นห่วงแค่พวก คอสตรงนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งใบมันใหญ่มากๆเลยเนี่ยใบแบบใหญ่ นะคะ กลัวแค่ว่าใบมันจะหักแค่นั้นแหละแต่ว่าดูแล้วยัง อยู่ดีอยู่นะคะแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าก็คงต้องมาดูใหม่นะคะเพราะว่าลม แรงมากจริงๆนะคะ ใหญ่กว่ามืออีกนะคะคุณผู้ชมใหญ่กว่ามือเลย กำลังฉ่ำๆเลยนะคะ พวกนี้ก็เป็นฟินเลย์ แล้วก็ green oak นะฝั่งโน้นนะคะฝั่งนี้ก็ฟินเลย์แล้วก็เป็น mini cos เหมือนกันอันนี้ก็ถึงรอบเก็บแล้วนะคะคุณผู้ชมถึงรอบเก็บได้แล้วนะคะ red mini cos ก็ฉ่ำๆเลย นี่ ทางบ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะคะคอมเมนต์มาบ้างว่าลมแถวลมเหมือนกันกับที่นี่หรือเปล่านะคะที่อำเภอเขมราฐเนี่ยก็จะอยู่ติดกับ โขงเลยนะคะแต่ว่าตัวอำเภอน่ะอยู่ติดกับโขงนะคะกับ ทางสปป.ลาวนะคะก็ติดกันเลยแต่ว่าที่บ้านโบนะโบก็ห่างจากตัวอำเภอประมาณ15กิโลนะคะเข้ามาทางข้างในอีกแต่ว่าถ้าอยู่ที่ในตัวอำเภอก็น่าจะแรงกว่านี้นะคะเพราะว่าอยู่ติดโขงเลย อากาศก็จะเริ่มหนาวนะคะ ในช่วงนี้ปัญหานะคะปัญหาของหน้าหนาวเนี่ย ที่โบเจอประจำเลยก็จะเป็นพวกแมลงแล้วก็หนอนนะคะคุณผู้ชมแมลงแล้วก็หนอนพวกหนอนชอนใบนะคะพวก แล้วก็หนอนตัวเขียวๆหนอนตัวเขียวๆนะคะที่มากินใบมาอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง ชีวภัณฑ์ที่โบใช้นะคะก็เป็นน้ำสมุนไพรนี่แหละก็เป็น น้ำส้มควันไม้นะคะแล้วก็มี เป็นเชื้อ BT นะคะตอนนั้น ที่โบซื้อมาตั้งแต่ครั้งก่อนก็ยังไม่หมดเลยนะคะแต่ว่าความป้องกันมันก็ไม่ได้ 100% นะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเคมีที่ฆ่าแมลงโดยตรงนะคะมันแค่ใช้ป้องกันเฉยๆนะคะใช้ป้องกันก็คือเรา ผักยังไม่เป็นอะไรแต่ว่าเราฉีดไว้ก่อนและฉีดพ่นไว้ก่อนนะคะน้ำส้มควันไม้เนี่ยแล้วก็ผสมน้ำฉีดพ่นไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม ก็มันอาจจะมีบ้างแต่มันก็อาจจะไม่เยอะนะคะแต่ถ้าเราปล่อยให้มันเข้ามาแล้วนะคะพวก หนอนพวกแมลงแต่ถ้าเราปล่อยให้มันเข้ามาแล้วมันก็จะ ป้องกันไม่ค่อยได้นะคะคุณผู้ชมกำจัดไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าเราใช้เพื่อป้องกันนะคะคุณผู้ชมเราไม่ได้ใช้เพื่อกำจัดนะคะโดยที่ว่าเราทำ ผักปลอดสารพิษนะคะโบก็เลยไม่ใช้พวกเคมีนะคะพวกเคมีที่เป็น เคมีพิษนะคะที่ ทำลายพวกระบบทางเดินหายใจใช่ไหมคะที่เขาเรียกที่ทำให้พวกแมลงน่ะมันตายไปเลยเลยไม่กล้าเข้าใกล้นะคะอันนี้ก็ มันจะเป็นยังไงโบก็ปล่อยมันไปเลยนะคะถ้าหนอนจะลงเยอะก็ปล่อยมันลงไปเลยนะคะมันจะกินเยอะแค่ไหนกันเชียวบื้อ <laughs> นะคะ ก็ดูกันไปนะคะ มีตั๊กแตนเนี่ย ปลอดภัย ไร้สารพิษนะคะปลอดภัยไร้สารพิษเลย แล้วก็ที่ส่วนมากโบแนะนำใช้เป็นน้ำส้มควันไม้น่ะมันมีคุณสมบัติที่ ช่วยให้ พวก พืชผักเนี่ยแตกยอดได้ไวด้วยนะคะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าโบใช้มามันก็ทำให้พวกผักเนี่ยแตกยอดได้ไวเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็ไปหาลองซื้อมาใช้ดูก็แล้วกันนะคะทั้งช่วยป้องกันนะคะแต่ว่าเราก็จะใช้ตั้งแต่อายุ14วันขึ้นไปเลยอาจจะฉีดพ่นสักสัปดาห์ละ 2-3 วันก็ได้นะคะก็ใครซื้อมาแล้วก็ลองถามที่ร้านเขาดูว่าให้ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะสำหรับที่สวนของโบนะถ้าไม่เยอะนะคะโบก็จะใส่แค่10 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะฉีดพ่นในตอนเย็นนะคะช่วงไม่มีแดดแล้วนะคะช่วงที่แมลงหนอนออกหากินนะคะตอนเย็นๆตอนไม่มีแสงแดดแล้วนะคะแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่เป็น แมลงเยอะหน่อยนะคะหนอนแมลงเยอะหน่อยโบก็จะเพิ่มเป็น15 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะก็ฉีดพ่นได้ ทุกๆ2วันก็ได้เหมือนกันนะคะทุกๆ2วันก็ได้เหมือนกันก็จนถึงก่อนเราเก็บเกี่ยวสักประมาณ1สัปดาห์ก็แล้วกันนะคะก่อนเราที่เราเก็บเกี่ยว นะคะประมาณ1สัปดาห์แต่ว่าผลเสียก็คือมันอาจจะมี คราบนะคะถ้าเราใช้ปริมาณเยอะมันอาจจะมีคราบนะคะคราบของน้ำส้มควันไม้เนี่ยติดอยู่กับใบผักอะไรแบบนี้นะคะมันก็ไม่สวยแค่นั้นเองแต่ว่าจะให้มีรสขมไหมนะคะโบเคยลองชิมแล้วมันไม่ขมนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครกลัวว่าใบมันจะไม่สวยเนี่ย เราหยุดฉีดพ่นก่อนสักประมาณ10วันหรือว่า1สัปดาห์ก็ได้นะคะแล้วหลังจากนั้น เราค่อยฉีดพรมน้ำเปล่านะคะฉีดน้ำเปล่านะคะล้าง ในช่วงตอนเช้านะคะแดดอ่อนๆนะคะอย่าไปทำที่ช่วงแดดร้อนนะคะเดี๋ยวใบจะลวกแล้วก็เสียหายได้นะคะคุณผู้ชมถ้าจะฉีดน้ำเปล่าก็ให้เป็นช่วงตอนเช้าก็แล้วกันหรือว่าเป็นตอนเย็นแดดอ่อนๆนะคะให้เลือกเป็นช่วงที่แดดอ่อนๆเนี่ยมันจะทำให้ผักของเราเนี่ย ไม่เฉาไม่โดนสมมติว่าตอนกลางวันเนี่ยร้อนๆมาแล้วมาโดนน้ำกระทันหันเนี่ยมันก็จะใบลวกใบเฉาได้ก็เหมือนผิวของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมตากแดดมาร้อนๆนะคะตากแดดมาร้อนๆแล้วเอาน้ำเย็นๆราดเนี่ยมันก็จะ เป็นยังไงมันก็จะ แห้งกร้านนะคะ อาจจะทำให้พองได้อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> โบอาจจะเปรียบเทียบไม่ถูกนะคะคุณผู้ชม ก็ให้ทำช่วงแดดอ่อนๆนะคะ ฉีดพรมน้ำให้เป็นละอองนะคะ อย่าใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไรสายยาง น้ำ ใหญ่ๆไปนะคะ เดี๋ยวผักจะหักนะคะคุณผู้ชมผักเดี๋ยวใบผักของเราจะบอบช้ำนะคะ ให้ฉีดเป็นละอองเป็นละอองฝอยเนี่ยก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่แบบกลัว ที่จะมีคราบน้ำส้มควันไม้เนี่ยยิ่งถ้าเราใช้อัตราส่วนเข้มข้นมากขึ้นเนี่ยคราบก็จะเยอะนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เลือกฉีดพ่นเอาตั้งแต่ตอนที่ผักของเขาเล็ก ๆ ก็แล้วกันนะคะ ช่วง 14 วันขึ้นไปเนี่ยช่างสักช่วง สัก ช่วง 30 วัน หรือว่าใครจะเก็บที่ 45 วันนะคะ ก็หยุดพ่นสักช่วงอายุ 33 34 วันก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่จะเก็บในช่วง 40 วันอย่างนี้นะคะ เราก็ฉีดพ่นไปเรื่อยๆ จนถึงอายุ 30 วันเราก็หยุดฉีดพ่นนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า น้ำส้มควันไม้มันก็ไม่ได้อันตรายนะคะคุณผู้ชมน้ำส้มควันไม้มันก็ไม่ได้อันตรายนะคะ เพราะว่าเขาก็สกัด นะคะ สกัดเอามาจากส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นไม้สะเดานะคะ ไม้สะเดาเขากลั่นออกมาจากไม้สะเดานะคะ เพื่อมันก็มีฤทธิ์ที่ช่วยป้องกันแมลงนะคะ แต่อาจจะไม่100%แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้แมลงหรือว่าหนอนอะลงแปลงผักเราเยอะเกินไปนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่หนอนลงเยอะนะคะช่วงนี้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับ มือใหม่แล้วก็มือเดิมมือฉมังนะคะที่ กำลังปลูกอยู่ตอนนี้นะคะ ใครๆก็ปลูกนะคะตอนนี้ <laughs> บางส่วนมากช่วงฤดูหนาวเนี่ยผักค่อนข้างที่จะล้นตลาด แต่ว่าใครที่อยู่พื้นที่หรือว่ามีลูกค้าประจำอย่างนี้ก็ยินดีด้วยก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็นแบบสายไม่ประจำนะคะ ก็อาจจะลำบากหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่อยู่ในพื้นที่ดีๆ ก็ ขายดีอยู่ตลอดนี่ก็โชคดีไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดูผักเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ